วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมานั่งชมวิว พี่ๆน้องๆชมวิวนะครับในคลองเล็กๆอาจจะมีทั้งปลา มีทั้งนกอยู่ใต้ต้นซากุระนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าเห็นว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินมาปะปายนะครับแต่ปกติที่นี่จะไม่มีพูดง่ายๆคือไม่มีที่ทางที่จะเดินโดยซ้ำไป ถ้าเป็นช่วงปกตินะครับ เพราะว่าตรงนี้นี่จะเป็นพื้นที่ที่ซากุระบานและสวยงามมาก ที่สำคัญก็คืออยู่ติดทางรถไฟ ติดทางรถไฟพูดง่ายสามารถจะมาจากตัวเมืองนาโกย่าได้ประมาณสักเจ็ดนาที ถ้ารถด่วนก็ประมาณห้านาทีห้านาทีถึงเจ็ดนาที ส่วนถ้ารถจริงๆก็จะห้านาที ก็จะมาถึงตรงนี้ได้ ทีนี้จะเป็นพื้นที่มีคลองรอบหมู่บ้าน แล้วก็ซากุระจะบานจะสวยมาก ระยะทางก็ประมาณสักหนึ่งกิโลพวกคนเมืองนี่อยากจะชมบรรยากาศต่างจังหวัดนี่ใกล้ๆเดินทางแค่ห้านาทีสิบนาทีนี่ก็สามารถมาที่นี่ได้ ถ้าปกติที่นี่มันจะพูดง่ายๆคือแทบถ่ายรูปไม่ได้เพราะคนมันจะเยอะมาก แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิ่งที่เราได้มาคือความเงียบสวยงามต่างแบบธรรมชาติ ซึ่งจะพูดง่ายๆคือตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีมาเนี่ยที่เข้าออกญี่ปุ่นมานี่ไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ไม่เคยเจอโอกาสที่จะเจอแบบพื้นที่ที่สวยไม่มีคนเดินนี่น้อยมากนะเพราะคนเฉพาะคนญี่ปุ่นเองก็ชอบเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติอีกนะครับ ท่านก็จะเห็นผู้สูงอายุนะครับที่เที่ยวนะครับ เดินเที่ยวตามลำพังอันนี้ครับ มันเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงปีที่น่าเศร้าที่สุดครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นสภาพการที่ในญี่ปุ่นจะเศร้าขนาดนี้ หมายถึงว่าคนช่วงฤดูใบไม้ผลินะปกติจะสวยงามแล้วคนจะเที่ยวเยอะมากร้านอาหารก็จะเปิดเต็มมาก ปัจจุบันนี้ร้านอาหารก็ปิดไปสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเปิดก็เปิดแค่ ช่วงเวลาหนึ่งก็คนเข้าก็ จำกัดจำนวนคน นะครับดังนั้นก็โอกาสที่ เราจะได้เห็นภาพแบบเก่าๆกลับคืนมาก็คิดว่าน่าจะปีหน้าน่าจะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูความสวยงามแบบ ธรรมชาติที่ไม่ค่อยมีใครแย่งซีน ปกติการที่จะนั่งถ่ายรูปหรือว่านั่งชมความสวยงามแบบนี้โดยไม่มีเสียงรบกวนหรือไม่มีคนเดินผ่านเนี่ยน้อยมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส ดี ได้อย่างก็เสียอย่างสิ่งที่ได้มาคือความสงบความ เงียบ นะ ท่ามกลางความสวยงามของดอกซากุระ ซึ่ง แต่ละปีเนี่ย ที่ตรงนี้เนี่ย คนจะส่งเสียงเจียวจ้าวมากแล้วก็ทั้ง เด็ก เล็กผู้สูงอายุวัยชราหนุ่มสาวก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมากนะครับเป็นจุดไฮไลท์ แห่งหนึ่งนะเรียกว่า มันจะมีอยู่ สองสาม แห่งในในเมืองในเขตไอชิเกนหรือว่านาโกย่านะครับ จะสวย นะครับที่หนึ่งก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยนาโกย่าซิตี้ นะครับ ที่หนึ่งตรงนี้ก็คือที่แถวนี้จะมีแหล่งน้ำแร่เยอะดังนั้นคือคนก็จะมาอาบน้ำแร่ แล้วก็เดินเที่ยว นะ ซึ่งเป็นภาพที่หาชมได้ยาก ที่เงียบๆโดยที่ไม่มีคนเดินผ่านเดินไปมาหรือส่งเสียงเจียวจ้าวนะครับ แต่ว่าปีนี้เราได้เห็นความสวยงามในท่ามกลางความเงียบ นะครับ แล้วก็ดูจะเงียบจนวังเวงนานๆที่จะมีคนเดินเที่ยวคนมาถ่ายรูปเพราะว่าทุกคนรู้สึก กลัว ภาวะโรคโควิดนะฮะ แต่ก็ก็มีคนมาเที่ยวประปรายนะครับ จริงๆแล้วก็ มันเป็นภาพที่ในมองมุมกลับก็คือสวยงามดี สวยงามโดยที่ไม่มีใครมา แบ่งปันพื้นที่ ในภาพมุมที่สวย เหมือนปีที่ผ่านๆมา อยากจะถ่ายมุมไหนอยากจะเดินตรงไหน ส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาเที่ยวอยู่ เฉลี่ยแล้วไม่ถึงสิบคน ซึ่งปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้น่าจะมีคนมาถ่ายรูปมาเที่ยวนี่ไม่ต่ำกว่าพันถึงสองพันคน แต่เวลานี้มีคนเดินเที่ยวนี่ให้เต็มที่เท่าที่ผ่านสายตา น่าจะสรุปแล้วไม่เกินไม่ถึง ยังไม่ถึงร้อยคน นะฮะกับเวลาปกติก็ประมาณพันถึงสองพันคนในพื้นที่หนึ่งกิโลเมตรนะฮะ กว่าเนี่ยแล้วก็จะมี กินน้ำผึ้งจับแมลง ที่มาตอม ดอกซากุระนี้จะเห็นว่าเยอะขึ้น ถึงแม้ปกติก็คนก็จะเดินไปเดินมาแต่ปริมาณคนเดินน้อยนะครับ สิ่งที่เราได้มาคือความสวยงามทางธรรมชาตินะครับ ถ้า ถูกใจ ได้สาระ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับดูสนุกได้สาระ เที่ยวไป ในญี่ปุ่น สวัสดีครับ